สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพอกันสาวชัยภูมิ channel จ้าโอ้ยตื่นเต้นเห็นหน่อไม้ <laughs> ญาติหน่อไม้กันพี่น้องมื้อนี้พามาหาหน่อไม้หมูเจ้าเบิ่งคักคักขนาดเลย เบิ่งเด้อเดี๋ยวข่อยสิแล่นเอาให้เบิ่งเด้อ คันสิแบบให้หักเอาทีละนอทีละนอทีละกล่องคือบ่เลี้ยวดอกล่ะ พี่น้องมานี่ เออ หนึ่ง สอง หมูเจ้าเออหมูเจ้าสิเห็นข่อยบ่ล่ะ เดี๋ยวสิว่าข่อยหันเร็วเด้อข่อยฟ้าว เดี๋ยวอีนางงามมันยานญาติข่อย หืม พี่เจ้าเห็นบ่พี่น้อง อ้วนอย่าญาติกูนะ มาหาพี่น้องมาหาหน่อไม้สวยสวยมาจนสิเที่ยงเลยพี่น้อง ผู้เจ้าเห็นบ่ อุ้ยเอาเลยมาถึงไหน ผู้เจ้าอย่าเวียนหัวเด้อ ข่อยฟ้าว เฮ้ยพี่น้องมึง เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังแต่เสียงเอากับพ่อละพี่น้องลูกอย่าเบิ่ง โอ้ยท่านผู้ชมฉัน จะเวียนหัวคักไหมวะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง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 ให้พามาเบิ่งหยังเบิ่งข่อยเอาหน่อไม้บ่หล่นเด้อ โกยพี่น้องโกย พี่น้อง โยนโยนกองอย่างเดียว มาแล้วพี่น้องฟังนี่อีก โอ้ยสนุก เออ เออเฟียงอย่างเดียว เดี๋ยวข่อยแนมหากัน อุ้ยนี่ดีข้างหลังข่อยอีก ข่อยหอดข้านไปด้วยพี่น้อง นั่นเอามาบ่เบิดอีก โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อข่อยกำลังเศร้าหับหับ โอ้ยข่อยสิเฝ้าท่ายให้มุเจ้าเบิ่งเออ เออ ได้ล่ะ ตะกี้ก็เห็นหลายๆอีอ้วนหักน้องใหม่กูไปเบิดแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวข่อยหากันนะ โอ้ยนี่เด้ นี่เด้นี่เด้ เห็นแล้วเห็นแล้ว มูเจ้าเห็นบ่ล่ะพี่น้อง เนี่ย มองมอง ชัดแน่บ่ชัดแน่อย่าว่าข่อยเด้อข่อยตื่นเต้นอุ๊ยโอ้ยเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ยกอนั่นกับพ่อกอนั่นเออเอาเอา
ถ่ายอยู่นั่นมึง
อุ้ยมึงอย่าเอาหมดจาก โอ้ย นี่ เป็นไง พี่น้องข่อย ข่อยฟ้าวแห้งหลาย เดี๋ยวเบิ่งนะเดี๋ยวข่อยสิหาหม่องตั้งกล้องให้หมู่เจ้าเบิ่ง
ถ่ายนานๆเนี่ย
วัน โอ้ยอย่าทำนิสัย พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวสิหาตั้งกล้อง
เอาวิ่งเอาถ่ายนานๆ
วันอย่าทำอย่างนี้
จำได้ไหมมันกองไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง กูเจ้าเบิ้งอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยเอาหน่อไม้หนีมันก่อน เห็นไหมล่ะ นี่แล้ว พี่น้องกูเจ้าเห็นไหมบ่ ข่อยต่อเอาหน่อไม้ก่อน เดี๋ยว โอ้ยอย่าเสียงดังมึงอย่าเสียงดัง มึง
ทำไม
อย่าเสียงดังเดี๋ยวเขาไปยิน วันนี้อย่าทำนิสัย
อุ้ยเมื่อวานนี้ทำไมไม่หาได้อย่างนี้วะ
วันอย่าอย่าแวะมา
ทีนี้มึงเอ้ยลำบากตอนเผา
เอาหลงยังไงวะเดี๋ยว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 พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเจ้ารอข่อยอยู่นั่นเด้อ โอ้
หาทำไมวันนี้สนุกเลย
โอ้มีแรงมีแรง มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยผ้าแลนอีก ตาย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  ตายอย่างเดียวเลยพี่น้อง อะไร ฮะ นั่นกูหามาไม่ไม่เห็น โอ้ยพี่น้องมาเสียงญาติข่อยเบิด เบิ่งเบิ่งเบิ่งนะ วาดอยู่ไหน ไหนวะ ว้ายน้องไม้ โอ้ยพี่น้อง มูเจ้าอย่าด่าข่อยเด้ออย่าด่าข่อยนั่นหลังเด้อ เดี๋ยวก็สิว่ามึงหักหน่อไม้อยู่ซ้ายกูคือบ่เห็นพี่น้อง กองมั่วตัวแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
ร้องมีทำได้
จำไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม
เอาควงไปนี่ให้มึง วิ่งมาเอา
วิ่งหาอยู่ตรงนี้กูก็ไปไม่หมดนี่เนาะ สงสัย เวียนหัวคักแท้ๆละคลิปนี่น่ะ โอ้ย เหนื่อย
ก็ควงไปแล้วเหมือนกัน
มีแบ่งอาณาเขต แบ่งอาณาเขตกันหาหน่อไม้ได้พี่น้อง โอ้ยโอ้นั่น
นี่ไม่พาก็ไม่วางเลยนะ
โอ้ยข่อยเศร้าหาบหาข่อยหากองหน่อไม้ก่อนเด้อจักกองไว้ซะ
กูคิดดูเมื่อเช้าเนี่ยว่ากูจะยืมถังไม่ใหญ่ตุ้ยมา
โอ้ยโนะทำไมไม่ยืมถังแม่มา เอ๊ะ โอ้ยกองนี้อีกกองหนึ่ง บัว บัวบัวเอากองหน่อไม้หาย มื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาเอาหน่อไม้ยามเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ที่เหลือไว้ให้กู
บัวเหลียว โอ้ย ไม่ไม่ไม่เอาหน่อไม้ยามเดียวไม่ได้ พี่น้องเวียนหัวบ่มูเจ้า ข่อยเวียนเวียนเดี๋ยวข่อยหันไปหันมาเนี่ยเอาหน่อไม้ก็บ่เบิดเด้ แต่ละกองหน่อไม้ ตุ่ม โอ้ยเหนื่อย อ้วน แบกลงดึกเด้อ ไม่ใช่แบกหน่อไม้นะแบกตูเนี่ย
ล่าสุดบอกมีดไปไหนวะ
ล่าสุดมีดหายไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่มีด
หาหน่อไม้คุ้มค่ามีดไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ย มูเจ้าคือสีแนมข่อยบ่เห็นดอก
กูกูบอกกูคนไปไหนวะเนี่ย
จัก โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งไปสิฮักแล่นฮักให้เบิ่งนะ อ่ะกองหน่อไม้นี่วางทั่วทีทั่วแดนแล้วปะทีนี้ เห็นปะ มา โอ้ยหน่อไม้เดี๋ยวนี้
เออเขาวางเขาก็วางเป็นกองแบบเด้อจะบอกเลยนะ
ที่ดีหาไม่ป้าหาหน่อไม้ไม่ป้า ฮักลืบลืบลืบแต่ไม่ได้หน่อไม้กลับบ้าน นับกองนี่มั้งก้อนนับกองนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาทิตย์นี้จะวิ่งเอาหาไม่เห็น อยู่ไหนล่ะ เอา
โอ้โหทำไมวันนี้มันมีค่ากันไปเลยทีเดียว
ไม่มีไม่มีเหนื่อยเลยแล้ววันนี้ โอ้ย โอ้ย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  เปล่าแหง วนมาที่เก่าก็ยังได้หน่อไม้เนาะเฮ้ยสู เจ้าเห็นบ่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวก่อน หันมาให้นี่ ไอ้ยา เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย มันสิย่างโพดย่างโพดแล้วพี่น้อง โอ้ย มาจักนาทีแล้วสิบนาทีแล้วพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวชัยภูมินำเด้อจ้ะพี่น้องหาหน่อไม้มื้อนี้ม่วนคักเดี๋ยวก่อน สาวชัยภูมิเศร้าเมื่อยก่อนเดี๋ยวสิหาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องถ้าบ่เมื่อยเกินไปถ้าว่าแบตบ่หมดนะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ สาวชัยภูมิลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องไล่แน่ซันแน่อีหยังแน่ สารพัดอีหยังก็ อดทนเบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้อง ไปแล้วอีอ้วนมันเฝ้าเรียนเอาหน่อไม้หนีข่อยแล้วไปแล้วจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า